หลายวันก่อนฝนตกหนักมาก น้ำรั่วลงจากหลังคาที่โรงงานเราค่ะ เสียวมากเครื่องจักรราคาไม่เบาเลยทีเดียวตกหนักจริง
แต่ฝนก็
ๆนะคะ วันนั้นทั้งลมทั้งฝนรวมตัวกันรุนแรงมากรีบจัดการหาช่างมาซ่อมหลังคาเลยค่ะ
เราก็ เราก็
ก็เลยไปเจอกับวัสดุนี้ค่ะ hpmc น้ำหนักไม่มากนะคะ เรายกได้ ยี่สิบ กว่าโลต่อม้วน แผ่นจะเป็นแผ่นบางๆ แบบนี้ค่ะ มีกาวด้านหลังซึ่งกาวค่อนข้างเหนียวมากพี่ช่างเขาก็ลอง
มาก
test ให้ดูนะคะ นอกจากไม่ทิ้งคราบกาวแล้วเนี่ย แผ่นพอติดพื้นผิวลงไปก็จะไม่ฟูขึ้นมาด้วยก็ยังจะบางๆเหมือนเดิมนะคะอาจจะงงๆว่าทำไมไม่ซ่อมทีละจุดคาเราเป็นเมทัลชีตค่ะ
หลายคน หลังจุด
แน่นอนความเป็นโลหะ เราก็ต้องเอาพวกซิลิโคนหรือ sealant ต่างๆ ซีลตามหัวน็อตใช่ไหมหัวน็อตมันเยอะมากแล้วหลังคาเป็นเหล็กก็จะมีการยืดขยายตามความร้อนค่ะ
ทีนี้คือ มัน
วัสดุ sealant มันก็จะมีการเสื่อมสภาพไปตามธรรมดานะ หัวน็อตมีเป็นร้อยร้อยรูค่ะ จะรั่วรูไหนก็ไม่รู้เลย พื้นที่หลังคาก็คือค่อนข้างเยอะอยู่ ถ้าฝนตกลงหรือรั่วไปตรงก็ทำความเสียหายได้ทั้งเราทำการยาซิลิโคนต่างๆ
ค่ะ ก็ไหน นั้น
ประจำปีทุกปีค่ะ แต่ถึงยาแล้วก็สลับกันรั่วเหมือนเดิมค่ะ
ยังก็
เราหวังว่าเจ้าวัสดุ hpmc ตัวนี้จะทำให้เรานอนตาหลับแล้วนั้นวันไหนฝนตกทีไรนอนผวาทุกคืนค่ะ
ไม่อย่างนะ
กลัวน้ำจะรั่วลงคาโรงงานแล้วก็โดนเครื่องจักรของเรา
หลัง
โอเค
โอ
ราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกนะคะด้านล่างน่ะแพงกว่าเยอะเลยผ่านฝนตกหนักมาหลังคาเลิกรั่วสบายใจแล้วค่ะ
แต่เครื่องจักร ค่ะ